โอเวอร์แอค
ไปเร็ว เฮ้ยระวัง เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
เดี๋ยว
ไอเดีย
ครับผม
ฮะ
ปิดคลิป
เอาใหม่ไว้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ทางช่องของ โอเวอร์แอค แล้วก็ถ้าใครที่อยากติดตามมายด์นะคะ ก็ติดตามได้ที่ INSTAGRAM wjmild แล้วก็ Facebook มายด์จึงเวชพรกุลนะคะปิดคลิป